สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หลายแห่งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลยังถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องควันฟุ้งกระจาย และ RIP กองทัพอิสราเอลประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลจำนวนสี่คนและหนึ่งในนั้นเป็นทหารหญิงของกองทัพอิสราเอล เป็นทหารหญิงคนแรกที่เสียชีวิตจากการโจมตีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยระเบิด ชาวโลกและชาวอิสราเอลต่างไว้อาลัยและเสียใจกันอย่างสุดซึ้ง และกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ประกาศการเสียชีวิตของสมาชิกคนสำคัญอีกเก้านาย เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศจากกองทัพอิสราเอลไปเกิดใหม่เรียบร้อย เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงก่อล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของกองทัพอิสราเอลและประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำลายสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนและมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับ โดยการใช้กองทัพอากาศนะครับส่งเครื่องบินรบเทพยิงระเบิดเจแดมที่น้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีสู่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับพี่น้องที่ระบุว่าพบเห็นกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ว่าประจำการอยู่ในตึกแห่งหนึ่งนะครับและมีฐานที่มั่นรวมถึงคลังแสงของ Hezbollah อยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับจนทำให้มีการยิงอย่างแม่นยำของระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลนะครับหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซัดตุ้มซัดตุ้มแบบนี้ไม่ยั้งเลยนะครับจนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องดับเกลื่อนดับสยองเป็นปุ๋ยในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนต่อไปนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ยืนยันว่าได้ดำเนินการโจมตีทางอากาศเมื่อช่วงเย็นของวันที่ผ่านมาในเขตมาไดเซมและทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับโดยโจมตีอาคารแห่งหนึ่งซึ่งระบุตัวตนของผู้ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้หลายรายและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยังได้โจมตีอาคารที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใช้ในพื้นที่เมืองโอเรเซเมืองกามาบาเมืองบริดาเมืองมารูนอันรัตและเมืองซิฮินทางตอนใต้ของเลบานอนอีกด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ กล่าวไว้นะครับและกองทัพอิสราเอลเสริมว่ามีเสียงไซเรนดังขึ้นในพื้นที่เมืองทีเบเรียสของประเทศอิสราเอลนะครับช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเสียงดังกล่าวนั้นเนื่องจากมีโดรนต้องสงสัยถูกจับได้นะครับว่ามีการบินละเมิดน่านฟ้าของกองทัพอิสราเอลของประเทศอิสราเอลนะครับจึงได้มีเสียงไซเรนเกิดขึ้น แต่กองทัพอิสราเอลก็สกัดได้ในที่สุดและนำมาสู่การโจมตีสวนกลับอย่างหนักและสาสมนะครับใช้ตำแหน่งหัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนใส่ไม่ยั้งจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมใส่ไม่เหลือคาดว่างานนี้สมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทั้งที่อยู่ในกล้องและอยู่ในตึกเหล่านี้ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไม่น่ารอดแน่นอนครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลยิงไปลูกไหนก็โดนทุกดอกครับพี่น้องโดยที่ Hezbollah ไม่สามารถสกัดกั้นได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับส่งผลให้งานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และฐานที่มั่นรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah กลายเป็นเศษอิฐเศษปูนเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวนกาซาทางตอนใต้อีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองเหล่า Hezbollah ชั่วร้ายเองที่อยู่ดีว่าดีมาช่วยฮามาสทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับทั้งที่ฮามาสนั้นมาทำชั่วต่อประเทศอิสราเอลแล้ว Hezbollah ยังจะมาทำชั่วช่วยฮามาสอีกงานนี้ก็ทำให้กองทัพอิสราเอลจะหนักจะเต็มทั้ง Hezbollah และฮามาสนะครับดับเกลื่อนดับสยองกลายเป็นปุ๋ยในพื้นที่ดินแดนเลบานอนทางตอนใต้และไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah รวมถึงฮามาสเองที่มาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลยังถล่มกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องเช่นเคยนะครับพี่น้องซึ่งฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเข้าไปหลบในพื้นที่ค่ายผู้ลี้ภัยนะครับในพื้นที่ตอนกลางของฉนวนกาซานะครับจึงทำให้มีการโจมตีอย่างรุนแรงในพื้นที่ค่ายผู้ลี้ภัยเหล่านี้โดยมีการอพยพพลเรือนออกจากพื้นที่ไปให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะครับก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะโจมตีใส่พื้นที่ดังกล่าวนะครับพี่น้องเพราะว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายเข้าไปหลบในเต็นท์หรือบ้านของค่ายผู้ลี้ภัยเหล่านี้นะครับส่งผลให้กองทัพอิสราเอลต้องตามมากำจัดแบบนี้ครับพี่น้องโดยกองทัพอากาศอิสราเอลโดยไม่ระบุนะครับว่าโดนระเบิดเจแดมหรือโดนโจมตีเอานะครับแต่งานนี้ทำให้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในค่ายผู้ลี้ภัยแห่งนี้โดนไปเต็มเสียหายยับเยินไปเรียบร้อยแล้วและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ประจำการอยู่ในฐานที่มั่นแห่งนี้ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีแต่ละทีไม่ค่อยพลาดนะครับพี่น้องโจมตีแม่นเหมือนจับวางจริงๆนะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาสังหารหมู่ชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก่อนส่งผลให้กองทัพอิสราเอลต้องตามมากวาดล้างทำลายให้สิ้นซากแบบนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นข่าวเศร้าของกองทัพอิสราเอลนะครับเมื่อกองทัพอิสราเอลนั้นได้สูญเสียทหารกล้าอีกสี่คนนะครับพี่น้องเสียชีวิตและอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้ที่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อวานนี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลแถลงการไว้นะครับโดยทหารที่ถูกสังหารมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับคนที่หนึ่งชื่อกัปตันดาเนียลมิมอนโทแอฟอายุยี่สิบสามปี รองผู้บังคับหน่วยในกองพันเซอร์เกตของกองพลกีวาติจากโมเรเซนะครับคนที่สองเป็นผู้หญิงด้วยนะครับพี่น้องเป็นชื่อจ่าสิบเอกอากัมนายนะครับอายุ ยี่สิบ ปีเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินประจำกองพันที่ ห้าสิบสอง ของกองพลยานเกราะที่ สี่ศูนย์หนึ่ง จากมิดมาลอสนะครับคนที่สามชื่อจ่าสิบเอกอามิดบากลีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากกองพันเซตแห่งกองพลกีวาติจากเอลาซาและในเหตุการณ์เดียวกันนะครับซึ่งทหารทั้งสี่นายเสียชีวิตมีนายทหารหนึ่งนายและทหารในกองพันซาเคตอีกสองนายนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสและมีทหารอีกสองนายในกองพันได้รับบาดเจ็บปานกลางนะครับตามรายงานข่าวโดยการเสียชีวิตของพวกเขานั้นทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากการโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและปฏิบัติการทางทหารตามแนวชายแดนฉนวนกาซาเพิ่มเป็น สามร้อยสี่สิบแปด รายนะครับโดยจ่าสิบเอกนายนะครับเป็นทหารหญิงคนแรกที่เสียชีวิตระหว่างการโจมตีภาคพื้นดินในฉนวนกาซาด้วยในเหตุการณ์ครั้งนี้และในเหตุการณ์ที่แยกกันนะครับเจ้าที่จากหน่วยลาดตระเวนของกองพลกีวาติก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยนะครับจากการยิง อาร์ พี จี ในเมืองราฟาเมื่อวานนี้ด้วยตามที่กองทัพอิสราเอล กล่าวเสริมนะครับพี่น้องซึ่งแอดมินได้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารกล้าอิสราเอลเหล่านี้ด้วยนะครับพี่น้องและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่เป็นการสูญเสียของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah บ้างนะครับโดย Hezbollah นั้นได้ประกาศผู้เสียชีวิตจำนวนถึงเก้าคนนะครับโดยเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลโจมตีใส่รถเป็นโดรนโจมตีด้วยนะครับที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah มีชื่อดังต่อไปนี้นะครับคนที่หนึ่งชื่อนายฮัสซันยัสซินคนที่สองชื่อนายยูเซฟอันวาคนที่สามชื่อนายฮัสซันมูฮัมหมัดและคนที่สี่ชื่อนายนาจิบอาลาอาดินคนที่ห้าชื่อนายฮุสเซนมาเตสคนที่หกชื่อนายมูฮัมหมัดอับบาสคนที่เจ็ดชื่อนายอับบาสมูนีนะครับและอีกสองคนไม่ระบุชื่อนะครับแต่ที่แน่พวกเขาได้ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือมัจจุราชในนรกเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่จะมาโจมตีประเทศอิสราเอลแต่สุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามถล่มสวนกลับจนทำให้ดับสยองคาฐานที่มั่นหรือจุดที่เขาประจำการอยู่เลยทีเดียวนะครับไปเกิดใหม่เรียบร้อยก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ